ไทยไทยมาร์เก็ตค่ะเอาวันนี้มีของโปรดมาฝากด้วยล่ะ
ของโปรดของพี่เลย
ของหนอนด้วย
อือหือ
นะคะ แต่ต้องบอกว่าก็หาทานยากอยู่เหมือนกันนะ
ยากยาก
กะหรี่ปั๊บค่ะที่พวกเรากำลังพูดถึงนะคะ โดยเฉพาะกะหรี่ปั๊บไส้ไก่เนี่ยถือว่าคลาสสิกเป็นตำนานมากๆ วันนี้นะคะมีร้านที่เขาเป็นสูตรแชมป์ประเทศไทยค่ะ เป็นกะหรี่ปั๊บทอดสดๆ ผลิตโดยการใช้เครื่องจักรนะคะ ซึ่งความโดดเด่นของเขาเนี่ยแน่นอนว่าอยู่ที่รสชาติ แล้วก็ได้รับฉายาจากเจ้าสัวนักธุรกิจชื่อดังนะคะ ยกให้กะหรี่ปั๊บเจ้านี้เนี่ยเป็นกะหรี่ปั๊บที่อร่อยที่สุดในประเทศไทย
โอ้
โอ้นะ แล้วก็ได้ชื่อว่ากะหรี่ปั๊บไส้ไก่สูตรแชมป์ประเทศไทยนี่คือเป็นการตั้งชื่อเลย
โอ้ ชื่อเขาเป็นอย่างนี้เลย
เออชื่อแบรนด์เลยกะหรี่ปั๊บไส้ไก่สูตรแชมป์ประเทศไทยนี่
เขาคือไส้ไก่แชมป์ประเทศไทย yes
นะคะต้องบอกว่าเกริ่นมาแค่นี้ก็น่าสนใจมากแล้วนะคะ แต่ว่าที่น่าสนใจกว่าคือเขาเป็นการจัดแฟรนไชส์ ขายกะหรี่ปั๊บแฟรนไชส์อะคิดดูแล้วกัน แล้วราคาน่ารักด้วยหลักพันต้นๆนะคะ
โอ
ซึ่งสามารถช่วยคนตกงาน
้
สาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะ เปิดไปแล้วกว่าร้อยสาขา
โอ้โห ยอดเยี่ยมมาก
เออ นะต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักกับธุรกิจนี้กันเลยกับกะหรี่ปั๊บไส้ไก่สูตรแชมป์ประเทศไทยค่ะ หน้าตาดีด้วยนะเนี่ย
นี่เลยครับ สำหรับเจ้าของกะหรี่ปั๊บไส้ไก่สูตรแชมป์ประเทศไทยมีดีกรีเป็นถึงวิศวกรโยธาคลุกคลีกับเรื่องราวของเครื่องจักรจากการเป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องจักร และรถพ่วงด้วยนะครับเคยทำงานในตำแหน่งวิศวกรโยธาและเพราะด้วยเวลาว่างจากช่วงโควิด สิบเก้า ทำให้เขาได้มีเวลาคิดออกแบบเครื่องจักรเพื่อมาช่วยภรรยาซึ่งขายกะหรี่ปั๊บอยู่ที่พัทยาจังหวัดชลบุรี เพราะเจ้าโควิดอีกแล้วนะครับคุณปราโมทเจ้าของกะหรี่ปั๊บไส้ไก่ครับ สูตรแชมป์ประเทศไทยเล่าว่า ในช่วงโควิด สิบเก้า ครับทำให้เขามีเวลาว่างและได้เห็นภรรยาทำกะหรี่ปั๊บขายซึ่งขั้นตอนการทำกะหรี่ปั๊บต้องบอกว่าไม่ธรรมดาครับแค่การทำแป้งต้องทำถึง สิบสี่ ขั้นตอน
อ
ยังไม่รวมถึงขั้นตอนการทำไส้อีกหลายขั้นตอนกว่าจะได้กะหรี่ปั๊บแสนอร่อยครับซึ่งที่ผ่านมาทุกขั้นตอนเป็นการทำด้วยมือครับผมการทำกะหรี่ปั๊บ
ื ม อืม
ให้ได้สักพันชิ้นต้องใช้คนเท่าไหร่ในแต่ละวันซึ่งคนเดียวทำได้ไม่เกินวันละสามร้อยชิ้น
มือหงิกพอดีอ่ะ
โอ้โหสุดยอดพอมีเวลาช่วงโควิดตอนว่างนะครับทำให้เรามีเวลาคิดช่วยออกแบบเครื่องจักรอ๋อเป็นวิศวกรอยู่แล้วนะครับ
เออ เลิศเนาะ
ที่จะนำมาใช้ในกระบวนการทำกะหรี่ปั๊บ และเพื่อควบคุมคุณภาพให้กะหรี่ปั๊บทุกตัว ออกมารสชาติเหมือนกันมีขนาดและลวดลายก้นหอยที่เท่ากันอืมเพราะอย่างลายก้นหอยเนี่ย
เลิศ
ถ้าคนไม่ชำนาญจริงๆนะครับ ไม่มีทางที่จะปั้นออกมาได้เหมือนกัน แต่เครื่องจักรจะมาช่วยตอบโจทย์
อืม
แก้ปัญหาการทำกะหรี่ปั๊บตรงนี้ได้ครับ
เห็นไหมไม่ใช่ธรรมดาจริงๆเพราะเขาได้คิดค้นนะคะ
อืม
การทำเครื่องจักรที่สามารถผลิตกะหรี่ปั๊บได้เป็นผลสำเร็จ จากเดิมเนี่ยที่ผลิตด้วยมือสามารถผลิตได้เต็มที่วันละพันชิ้น แต่ว่าพอมีเครื่องจักรมาช่วยเนี่ยนะคะ ก็สามารถเพิ่มผลผลิตเนี่ยได้ออกมาแบบเป็นอีกร้อยเท่า จากคนงานค่ะแค่สองคนวันหนึ่งสามารถผลิตได้ไม่ต่ำกว่าหมื่นชิ้น สิ่งแรกนะคะก็คือเรื่องปันสุขคือที่เขามองเนี่ยก็คืออยากจะสร้างอาชีพให้กับคนที่กำลังตกงานอยู่ในขณะนี้ แล้วก็เลยได้มีการขายแฟรนไชส์เท่าไหร่ แล้วก็ช่วยรายได้คนรายได้น้อย ก็เลยมาจบที่แฟรนไชส์ราคาถูก เอาแค่นี้พอ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ได้กะหรี่ปั๊บสดจำนวน สองร้อย ชิ้น ได้เตาไฟฟ้า หนึ่ง ชุด สูตรการทอดพร้อมกับไฟล์ที่ต้องนำไปพิมพ์ตั้งป้ายไวนิลหนึ่งชุด ซึ่งลูกค้านะคะจะเลือกใช้แบรนด์ของเราหรือว่าจะใช้แบรนด์ของตัวเองเนี่ยย่อมได้เพียงแต่ว่าถ้าเกิดใช้แบรนด์ของทางร้านเนี่ยก็ต้องขายเฉพาะกะหรี่ปั๊บไส้ไก่ของเราอย่างเดียวเท่านั้น
อ่าครับ อืม
นะคะ แล้วก็หลังจากได้เครื่องจักรมาช่วยในการผลิตนะคะ เขาก็เล่าว่าก็เลยตัดสินใจเปิดขายแฟรนไชส์เลยนะคะ เพราะว่าโดยส่วนตัวก็คิดว่าการทำเครื่องจักรอะไรเงี้ยก็คิดก่อนเลย ว่าแบบมั่นใจในรสชาติว่าฉันทำอร่อยแล้วล่ะ อร่อยไม่แพ้ใครแน่นอน จากการที่ได้นำไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนที่รู้จักชิม ก็มีแต่คนชื่นชอบนะคะ แล้วก็บอกว่ากะหรี่ปั๊บของเจ้าเนี้ยอร่อยที่สุด ตั้งแต่กินมาเลย เออ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อสูตรแชมป์ประเทศไทยด้วยนะคะสำหรับจุดเด่นจุดขายกะหรี่ปั๊บไส้ไก่สูตรแชมป์ประเทศไทยจะอยู่ที่เนื้อแป้งเขาบาง
อ
แล้วก็เมื่อกัดเข้าไปแล้วเนื้อมันจะแน่นไม่กวง
ืม อุ้ยชอบ
ไม่เหมือนกะหรี่ปั๊บทั่วไปนะคะที่พอกัดเข้าไปปุ๊บแป้งก็จะแข็ง
อืม ใช่
ร่วง
ถูก
กลวงแต่ว่าเจ้านี้จะแน่น
ถูก อืม
จุดเด่นคือแป้งบางไส้แน่น และกะหรี่ปั๊บทุกชิ้นนะคะ มาตรฐานค่ะ ขนาดเท่ากันหมด ลายเดียวกันหมดทุกอย่าง ใช้การชั่งตวงวัด เพื่อให้ได้ขนาดกะหรี่ปั๊บและรสชาติเหมือนกันทุกชิ้น
โอ้โห
ส่วนที่มาของชื่อนะคะ แชมป์ประเทศไทยก็มาจากการที่ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยให้มา เป็นนักธุรกิจระดับเจ้าสัวเนี่ยเขามาชิม เขาบอกว่าโอ๊ยกินมาทั่วประเทศนะ ต้องบอกว่าของคุณนี่อร่อยที่สุดในประเทศไทยเลยอ๋อ
โอ้โห
นี่ก็เลยเป็นที่มานะคะของชื่อแชมป์ประเทศไทยค่ะ ส่วนราคาขายส่งกะหรี่ปั๊บสดนะคะ ตัวละ เจ็ด บาท ลูกค้าแฟรนไชส์จะไปขายก็ชิ้นละ สิบสอง บาทถึงสิบสาม
โอ้โห
บาทได้หมด เกือบเท่าตัวหนึ่งเลยแหละนะคะ
อืม
แต่ว่าจะไปขายเท่าไหร่ก็ได้ขอแบบขั้นต่ำคือ
อืม
สิบสอง บาทต่อชิ้น สูงกว่านี้ได้ แต่ต่ำกว่านี้ไม่ได้ โดยกะหรี่ปั๊บสดจะอยู่ในตู้เย็นแช่ได้ถึงประมาณ
อืม
หนึ่ง เดือนในช่องฟรีซนะคะ
ฟังแบบนี้แล้วครับ อยากทำอาชีพนี้เลย หรืออยากสร้างอาชีพที่แฟรนไชส์ราคาเพียงหลักพันต้นๆเท่านั้น ติดต่อพี่ครับ พี่ปราโมทเขาได้นะครับ ติดตามได้ติดตามได้ติดต่อได้ตามช่องทางนี้เลยครับ โทรเบอร์ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า นะครับ หรือจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมทาง Facebook นะครับกะหรี่ปั๊บไส้ไก่สูตรแชมป์ประเทศไทยก็ได้นะฮะตามที่อยู่ที่เห็นนี้นะครับ Facebook นี้แอบบอกนิดนึงนะครับ
อ่า
แบรนด์นี้เปิดตัว สาม เดือน ยอดขายวันละ ห้าพันชิ้น
โอ้โหโหดมาก
แฟรนไชส์หนึ่งร้อย สาขา
สุด
ปังจริงๆนะครับ ขอบคุณผู้จัดการออนไลน์ด้วยนะครับ และนี่คืออีกหนึ่งธุรกิจคนไทยเพื่อคนไทยครับ
น่ากินเนอะทำให้รู้สึกอยากกินเลยคิดดูว่าสามเดือนเขาขยายสาขาได้เป็นร้อยอะโหดมาก
ใช่ ปกติก็ไม่ใช่อะไรที่ชอบแต่พอมาเห็นอันนี้อยากกิน
เออ โหดมาก
พออยากกินพอไปเห็นช่วงหลังสุดท้ายแล้วราคาต้นทุนเอ๊ะเริ่มอยากขายแล้วเว้ย
เออ
<laughs> กำไรโอ้กำไรเท่านึง
<laughs> เกือบเท่าตัวหนึ่งเลยนะ
เออน่าสนใจมากนะครับ
เออน่าสนใจนะคะแฟรนไชส์ราคาเริ่มต้นแค่ สองพัน กว่าบาทเอง
ใช่
ราคาดีกรุบกริบสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจ
นะแล้วรับรับประกันเขาเรียกว่าเครื่องได้เป็นเครื่องออกแบบจากวิศวกรเลยเป็นเครื่องทำกะหรี่
เออ เออ
ปั๊บนะ
<laughs> เป็นวรรคให้ถูก
ถูกต้อง
<laughs> เออนะ
สุดยอดมาก
อ่ะ โชคชัยสี่มีแล้วเหรอ อยู่ตรงไหนอ่ะ
อ่ะไปไป
อ๋อ เป็นของคุณนก กะหรี่ปั๊บไส้ไก่สูตรแชมป์ประเทศไทยบายนก
พี่นกเรานี่เหรอที่จะเป็นร้านเปิดข้าวต้มนี่เหรอไม่ใช่
โอ้โห น่าจะคนละนกกัน
อ๋อเอาเหรอจบ
เออ ไปอุดหนุนได้ ไปอุดหนุนได้ไปนกนั้นเสร็จไปนกนี้ต่อ
โอเค โอเคได้ได้ได้
นะ เอาเป็นว่าเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ สมัครแฟรนไชส์ได้เลยนะกะหรี่ปั๊บไส้ไก่สูตรแชมป์ประเทศไทยหรือ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า
นะฮะ
นะโชคชัยสี่มีแล้วหน้านี้ว่ายังไม่มี เดี๋ยวพวกเราสักสักร้านไหม
น่าสนใจนะกำไรตั้งเท่าหนึ่งนะ
ตั้งตั้ง ตั้งร้านหน้าบ้านเราเลยได้ไหมอ่ะ
ดูไม่ได้ทำอะไรแบบว่ายุ่งยากนะทำง่ายๆนะแล้วดูอร่อยแน่นอนนะครับผม
เออ เนาะ เขาเขาก็มีสูตรการทงการทอดให้ด้วย
ใช่ชัวร์แน่นอนก้นหอยเท่ากันทุกอัน
เลิศ
นะฮะสำหรับผู้ประกอบการที่กำลังชมอยู่นี่ครับสนใจอยากเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าของคุณในไทยไทยมาร์เก็ตนะครับสามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่อยู่ขณะนี้ครับผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง สี่ ห้า ห้า เก้า หรือ ไลน์ ไอ ดี แอท ไทยไทยมาร์เก็ต หรือจะเข้ามาทาง Facebook ไทยไทยมาร์เก็ต ก็ได้ครับ